ประเด็นที่สำคัญแน่นอนที่สุดเรื่องของการรับวัคซีนล็อตแรกนะครับที่มาจากจีนโดยวัคซีนของซิโนแวคนะครับเดี๋ยวดูภาพบรรยากาศกันครับคุณผู้ชมครับเป็นบรรยากาศที่เนี่ยฮะเครื่องบิน
ครับ
A350-900 ของสายการบินไทยสายการบินแห่งชาตินะครับเที่ยวบินที่
อือฮึ
TG 675ครับจากกรุงปักกิ่งสาธารณรัฐประชาชนจีนนะครับเดินทางมาถึงไทยเมื่อราวๆ
ครับ
10 โมงเช้านิดๆนะครับของวันที่ 24 มีนาคมหรือวันพุธที่ผ่านมานี้เองนะครับก็ มาด้วยเครื่องบิน Airbus นะครับนามพระราชทานคือไผ่สาลี
ฮะ อืม
คุณผู้ชมเห็นภาพนะครับโอ้โหมีคนไปรอมากมายท่านนายกรัฐมนตรีเอง
ไม่ใช่ ทั้ง <chuckles> รัฐมนตรีสาธารณสุขคุณอนุทิน
ท่าน ใช่ท่านอนุทินด้วยแล้วก็มีท่านอุปทูตจีนไปร่วมในพิธีในการรับมอบในครั้งนี้เห็นไหมครับว่า
ใช่ครับ ฮะ
เขาจะมีตู้คอนเทนเนอร์ที่เก็บความเย็นระหว่าง
ฮะ
2-8 องศาเซลเซียสอันนี้แหละฮะคือการขนถ่ายวัคซีน
ครับ ครับ ที่จริงๆแล้วเนี่ยมีภาพตั้งแต่อยู่ที่เมืองจีนด้วยนะเขาบอกว่า
ครับ ฮะ
see you in Bangkok ประมาณนั้นทิ้งท้ายไว้เพราะว่ามีการถึงกระบวนการแพ็คในการห่อหีบหีบห่ออะไรต่างๆแล้วก็ขนถ่ายขึ้นมากระทั่งมาถึงประเทศไทยเนี่ย
ใช่ ครับ ครับก็เรียกว่าเขาว่าธีมในวันนั้นเขาบอกว่าวัคซีนโควิด -19 คืนรอยยิ้มประเทศไทย
ใช่ ก็เป็นรอยยิ้มจริงๆ
ครับ
ครับ
เป็นรอยยิ้มนะครับ 200,000 โดสนะครับโดยประมาณที่มากันใน วันพุธที่ผ่านมาท่านผู้ชมจะเห็นนะครับว่าก็มีการถ่ายทอดสดไปให้กับคุณผู้ชมได้ดูทาง NBT ของเรานี่แหละอาจารย์โอ้หลายๆคน
ใช่ใช่เห็นฮะพวกเราก็ติดตามกันครับ
ใช่หลายคนจับตามองนะครับวัคซีนมาแล้วไปไหนก็ถามกันต่อนะครับวัคซีนมาแล้วเนี่ยก็จะไปที่กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ก่อนไปเก็บไว้ที่นั่นโดยเขาจะใช้เวลาที่นั่นเนี่ยราวๆ3วันในการตรวจสอบ
อืม ครับ ฮะ ก็คือเป็นการสุ่มตรวจคงไม่ได้ตรวจทุกโดสนะฮะ
ครับ ใช่ฮะเป็นการสุ่มตรวจทีนี้เขาบอกว่าการตรวจเนี่ยจะตรวจใช้เวลามากน้อยแค่ไหนก็ต้องบอกว่าวัคซีนที่มาคือพุธที่
ฮะ
24 เนี่ยช่วงเช้าจะมีของซิโนแวคนี่ที่บอกคือ
ครับ
200,000 โดสเนี่ยนะครับแล้วก็แอสตราเซเนกามาในช่วงของบ่ายๆค่ำๆนะครับทีนี้วิธีการตรวจสอบก็ทางด้านของกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เขาก็บอกนะครับว่าการตรวจสอบเนี่ยอย่างของซิโนแวคที่มาเนี่ยจะเป็นวัคซีนที่เทคโนโลยีในการผลิตจะทำมาจากเชื้อตาย
แล้วก็ตามด้วยแอสตราเซเนกา ครับ ครับ อา
เทคโนโลยีการใช้เชื้อตายและทำวัคซีนเนี่ยเป็นเทคโนโลยีที่มีมานานเกือบจะ100
อืม
ปีแล้วอาจารย์
ใช่ เป็นดั้งเดิมเขาเรียกคลาสสิก
ใช่ครับเป็นวิธีการคลาสสิกวัคซีนอะไรบ้างที่ใช้วิธีการแบบนี้ก็คือพวกพิษสุนัขบ้า
คลาสสิก ฮะ อืม ครับ
พวกโปลิโอนะครับถามว่าเทคโนโลยีแบบนี้เนี่ยการตรวจสอบจะง่ายขึ้นไหม
ฮะ อือฮึ
ทางด้านของท่านนายแพทย์สุภกิจศิริลักษณ์อธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์นั้นก็บอกว่าวัคซีนแบบนี้เนี่ยนะครับที่ใช้เชื้อตายเนี่ยเป็นเทคโนโลยีเก่าตรวจสอบเนี่ยก็จะง่ายกว่าเพราะเราก็คุ้นเคยอยู่แล้วแล้ววัคซีนที่ผลิตในรูปแบบนี้ก็ยังมีใช้ในปัจจุบัน
ฮะฮะ ฮะ เรารู้สึกว่าจะเกี่ยวกับอายุของคนที่จะได้รับการฉีดด้วย
ใช่ฮะ
ระหว่างสองแบบเนี่ยคือต้องดูด้วยว่าอายุใครมากใครน้อยนะถ้าอย่างท่านนายกเนี่ยเห็นบอกว่าไม่เหมาะกับซิโนแวคจะเหมาะกับแอสตราเซเนกามากกว่า
ใช่ครับ แอสตราเซเนกาก็คือก็จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่จะใช้คือกลุ่มที่ของผู้สูงอายุเพราะว่าเราบอกแล้วว่าแอสตราเซเนกาเนี่ยได้รับการรับรองว่าใช้กับผู้สูงอายุ
ครับ ฮะ ใช่ครับ